ฮะ <laughs> เฮ้ยนี่เพิ่งร่วงไหมนี่ ว่าจะออกไปแล้วนะเนี่ย ว่าจะออกไปแล้วนะเนี่ย
ไปไหม เออเนี่ยเหยียบเอาเนี่ยโหยังใหญ่เลยอ่ะเจอเป็นพวงอีกแล้วอันนี้
มันใหญ่มันใหญ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาเก็บเห็ดเหมือนเดิม <laughs> มาเก็บเห็ดมาสั่นตาเห็นเห็ดผึ้ง <laughs> ดูดิเห็นเห็ดผึ้งเน่ามาเก็บเห็ดมาสั่น <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาต่อกับคลิปอ่าเก็บเกาลัดเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราโอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี มาเก็บน้ำกันเด้อเพื่อนเจ้า เมื่อไหร่หมูเจ้า ใหญ่โพดโพ นึกว่าจะไม่เจอลูกใหญ่ๆ โอ้ยนึกว่าจะวายหมดแล้ว คงเป็นรอบ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะที่มันจะเป็นเจออย่างเงี้ย
เปิดใบเปิดใบเปิดใบนั้น
ไหน ว่ามันเหี่ยวลูก ถ้าถ้าถ้าเก็บมันก็อุ้ยระวังลูกแล้วก็พอได้นะ แต่ว่ามันก็อยู่ใต้ใบไม้ไง
มา
ต้องเหยียบเอามั้งมันมันแห้งเนาะ มันแห้งไงนี่ โอ้ย เดี๋ยวค่อยดูตอนสรุปถุงนะคะ เดี๋ยวเก็บรวมๆกันก่อน เดี๋ยวค่อยดูตอนเต็มถุงเนาะ จะเต็มไหมต้นเนี้ย อ่ะ ดูซิจะเต็มถุงไหม <laughs> บอกลูกหลบตะคองหัวต่ำ ดีเพราะเข้าตา โอ้ย จับกล้องก็ไม่ตรงแล้ว อ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้ไปไปกระจายแล้ว
โอ้ย
นี่ไม่เหยียบเลย
เก็บเอาฟินฟินเพลินๆเลยค่ะ ว้าย อ่ะอ่ะเอามีเหยียบให้แล้วหนูเป็นคนเก็บโอเค
อันนี้
มานี่มานี่
อันนี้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  มาฟัง
ไหน เหยียบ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  มันแข็งมันแห้งนะลูก
โอ้ใหญ่จังอ่ะ
เอาพี่ โอ้ เก่งเก่งเก่ง เก็บเก็บอุ้ยนี่ลิซี่ลิซี่ เก่งมากเลยคนช่วยเก็บนี่โอ้ย เดี๋ยวจะขี้เกียจก่อน เออ เดี๋ยวจะเซ็งก่อน
มีแรงรอบสองแล้ว
เออ เดี๋ยวจะเหนื่อยก่อนต้องช่วยกันเก็บอุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ เอาออกมาเหยียบข้างนอก
มีข้าวนี่หาเป็นกิน
อืดปาดสามหน่วยสามหน่วยบักเป้งเหยียบเลยลูก คุณน่ะพวกเมียนหน่อยนะนี่ มึงเนี่ยอืด โอ้เต็มไม้เต็มมือ
แต่มันบ่ค่อยโดกเนาะแต่มันบ่ค่อยโดกเนาะ
อันนี้เป็นอะไรโอ้ยมันโดนแทะนิดนึงมันยังไม่ถึงข้างในหรอกลูกมันสวยอยู่อะ
โดนกัด
เอาใส่ถุงใส่ถุง
ค่ะ
เดี๋ยวเต็มถุงนี้ก็แบกกลับบ้านแอ้แล่แล้ว
ถุงนี้ก็พอแล้ว
อ่ะเหยียบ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 
ไหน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 
โอ้ยร่วงตุ๊บ หงายขึ้นเหยียบแล้วลูก มันจะได้ออก อุ้ยปุ่น ไม่ธรรมดาอุ้ย ตายถือลูกมือข่อย มือลูกข่อย เอาเอาเอาอย่างนี้จะเขี่ยให้ เออ อย่างนี้มันจะได้ไม่เข้ามือ ว้าย
ของมิมี่
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แต่ของมือนี้โดนมือแล้วมันเลือดออกแต่ของหนูยังไม่เลือดเลย
เออ ก็อย่าให้มันเลือดนะลูก เดี๋ยวมันเจ็บมาก ว้าลูกนี่ เป้งเลยเนี่ย
โอ
โอ้ดูให้เทียบดูสอง
้
สองเม็ดใส่กัน ดูเม็ด ดูเม็ดก่อน เต็มมือเลย ดู สุดยอด ส่วนมากมันลูกมันแห้งแล้วมันมันอยู่ในในกาบของทำไมหนุ่มพวกน่ะบูดเป้งไหม เห็นไหม เราคิดว่าเราดูดีแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นอะไร หรือ
นู่น อีกแล้ว
มันเหี่ยวแล้วลูก โอ๊ย ไม่แท่งตาลูก แม่จะถือไม่ อันนี้ล่ะ ว้าย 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 ยิบ มานี่มานี่มันจะเหยียบให้ มันไม่เหยียบให้ ระวังมือ หยิบสนุกเลยใช่ไหม ว้า เด้งออก
ว้าว
ดูดิ ป๊าด ดูให้ให้เทียบในมือให้เทียบในมือ มันเริ่ม
สุดยอดเลยเอลิซ่า ใหญ่มากเลยให้ให้แม่ถ่ายยังลูก
เอาเลย เอาเทปเอาใส่ถุง
อยู่ไหนอันนั้น ด้วย
โอ้นี่
โอ้
อันนี้มาเริ่มเทิม
my god
สองกีบเลย สามกีบ นี่ อันนี้เสียแล้ว มาเร็ว เหยียบ
โอ้ my
โกด สี เฟล เอาหยิบได้บ่ลูก นี่นี่นี่ระวังมือ นี่
มาถ่ายกับลูกเดียว
เอาแกะ ระวังมือ พวกเจ้าก็ยกสูงสูง เอาใส่ถุงค่ะ อ่ะดูสรุปกัน
เยอะแล้ว
เออเดี๋ยว
เอาน้ำออกลูก
เออพวกนาโอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า
เยอะเลย
เอาหนูซาวมือซาวเอามือซาวขึ้นมาสิ
เอามือจับลูก
<laughs> เอามือควักขึ้นมาสิ
เอามือ เอามือจับลูก
เออ ควักขึ้นมาสิ กวนนะ
ใหญ่ด้วยเยอะด้วย
จ้าบ๊ายบาย